สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในบรรยากาศแจ่มใสเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของ ช.เชษฐ์ชัยที่เข้าไป 2 งวดติดๆ นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับ ช.เชษฐ์ชัยเรามาติดตามต่อเนาะค่ะ ช.เชษฐ์ชัยจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหม ลงให้ก่อน 1 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 18 เด้อค่ะ ก็ 19 เนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 19 พรุ่งนี้ลาวพัฒนาจะออกเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษฐ์ชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะเข้าจะปังอีกเนาะ เพราะว่ารัฐบาลลาวออกกันไปหลายคนมาก แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นของลุงส่งที่เข้าไปทั้งบนและล่างกับบอพาโชคเนาะ 8 เซียนดังเข้าไป 5 เซียน 7 เซียนดังเข้าไป 3 เซียน แตกสุดๆ พ่อแม่พี่น้อง เอารอติดตามชมไปนำกันไป เราไปดูตัวเลขแนวทางของ ช.เชษฐ์ชัยกันเลยดีกว่าว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ท่านี้ก็จะเป็นของ ช.เชษฐ์ชัย เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผตามเพิ่นบ่น้อ สองงวดติดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปเป็นการส่วนตัวเนาะ เมื่อวานเนาะ โอ้ เมื่อวานซืนเนาะ บ่ได้ลงคลิปให้เพิ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นเข้าเนาะ ของเพิ่นเข้าสองงวด แล้วก็ของเซียนหนุ่มเนาะ เข้าเนาะ ลงแต่คลิปของเซียนหนุ่มไป บ่ได้ลงของ ช.เชษฐ์ชัย แล้วก็เข้าไปเมื่อวานนี้ เข้าตรงๆ 41 แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มเข้าตัวเน้นตัวเจาะ มาดามก็เลยลงคลิปของเซียนหนุ่มเนาะ แต่ไม่ได้ลงเป็นการส่วนตัวของ ช.เชษฐ์ชัย เข้าไปสองงวดติด งวดนี้ก็ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สองงวดติดๆ พ่อแม่พี่น้อง งวดนี้หลุดเนาะ แต่งวดนี้ยังถือว่าผ่านเนาะ ตัวรูดยังมาอยู่ ให้ 48 ออก 49 เนาะ และงวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้เข้าไปที่ 63 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เอ้า คันผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นมาติดตามชมของช.เชษฐ์ชัย ถือว่าเดินดี ถือว่าใช้ได้เนาะ นี่ประวัติเพิ่นเดือน 11 กับเดือน 10 เด้อค่ะเด้อ กำลังเริ่มเดินแล้วนะคะ กำลัง โอ้ เดือน 11 กับเดือน 12 พ่อแม่พี่น้องเว้าผิดเนาะ กำลังเริ่มเดินแล้วค่ะ เริ่มเดินแล้วพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่ แต่บนล่างก็มีมาแล้ว อ่ะ เฮามาติดตามชมไปนำกันว่าของใครเข้ามั่งเนาะ ก่อนจะไปดูของช.เชษฐ์ชัย ของซองสุวรรณอยู่ในเจ็ดเซียนดังเข้าไปอีกแล้ว สรุปเจ็ดเซียนดังให้เบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของซองสุวรรณเดินอีกแล้ว ประวัติเพิ่นก็ดีมาก ของซองสุวรรณ ประวัติเพิ่นก็ดีมาก แล้วก็ของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าก็เข้าอีกแล้ว เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 37 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับค่ะ ใครเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้ารอติดตามชมพ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ทีนี้เรามาดูแปดเซียนดังก่อน ว่าของผู้ใดแน่เข้าเนาะ ของลุงส่งมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ของลุงส่งแตกบนล่างอีกแล้ว รอติดตามชมให้มาแล้ว หลังจากลงของช.เชษฐ์ชัยแล้วจะต่อด้วยลุงส่งเนาะ แตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง แตกบนล่าง แล้วก็ของปู่ศูนย์ ของปู่โคราช พอกลับมาแตกกระจุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่ 37 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แตกกระจุยอีกแล้วของปู่โคราช เอาเป็นแฟนคลับของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ลงของไผ อยู่ในแปดเซียนดังเด้อค่ะ นี่จะเป็นอยู่ในแปดเซียนดังนะ ที่ของไอ้ปู่โคราชแล้วก็ลุงส่งเนาะ แล้วก็ของเจ๊ตาพารวยเข้าอีกแล้วค่ะ ของเจ๊ตาพารวยเพิ่งมาวางทางช่องเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ 7337 ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาสามเด้งตัวนี้ 7 มาทั้งบนและล่างเนาะ 7 มาทั้งบนและล่าง แล้วก็ของ เอาของปู่ 07 อยู่ไสเนาะบาดนี้ ของปู่ 07 หายไปไหนนี่ ไปไสละปู่ 07 เจ้าอยู่ไสนี่ ขนาดว่าจัดโซนอย่างดีอย่างงามแล้ว หายไปไส หายไปไส จัดโซนให้สวยงาม โอ้ย ซ้อนกันอยู่นี่ อีพ่ออีแม่ ติดกันแอดแปดเทเจ้าก็เลย แล้วก็ของปู่07เข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครเป็นแฟนคลับปู่07จะรู้ดีเนาะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ1441เน้นเน้นสุดๆเข้าไป สุดยอดเลยค่ะ เข้าไปสุดยอดเลยตัวเน้นตัวเจาะเนาะ แล้วก็ของบอพาโชค ของบอพาโชค เข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง37ตรงๆแต่ไม่ได้ใช่ตัวเน้นตัวเจาะ เอาชอบของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามา8เซียนดังเข้าไป4เซียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย5เซียนพุ่นน่ะ บ่แม่น4เด้5เซียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปาด8เซียนดังเข้าไป5เซียน ของอสุพรรณเข้าไปแต่ตัวรูด3เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ของน้องสำลีของน้องสำลีแตก3งวดเนาะ3งวดติดติดหลุดซะแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไป3ตัว แล้วก็3งวดติดเนาะ3ตัวแตกไหม ของเพิ่น1งวดเนาะ2งวด3งวด งวดนี้เข้าไปแต่ตัวรูด อย่าฝ่าเลื่อนผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจะได้ดูว่าของใครเข้ามั่งเนาะ จะได้รู้กันไปแล้วอยากได้ของใครก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะแล้วก็ของอปอยเปตเข้าไปแต่3เม็ดเดียว อ่ะเฮามาเบิ่งบัดนี้ว่าของชอเชษชัยให้ตัวไหน แล้วอยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ อยากให้ลงของใครโอ้ยหลายคนลงไหวบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> อย่างหน่อยก็ของลุงทรงล่ะเข้าบนล่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บนล่างนี่อยากดูอยู่แล้วว่าให้ตัวไหนเพราะว่าของลุงส่งนี่เข้าบนล่างมาแล้ว หลายรอบเนาะ เอาอยากให้ลงของผู้ใดกะ ว่ากันไปนี่จะเป็นของชอเชษชัยเตรียมตัวแคปหน้าจอบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ของชอเชษชัยให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะคะลงให้ก่อน1วัน วันที่20เป็นวันศุกร์พอดีเนาะปิดท้ายสัปดาห์ รูด6กับ7 2ตัว6หาง62 63 64 72 73 74เบิ้ลก็จะเป็น66 77 3ตัว4หาง 672 673 674 667 นะคะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 62 64 72 74 3 ตัวเน้น 2 หาง 672 674 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัยเนาะ2 งวดติดพ่อแม่พี่น้อง อ่ะผู้ใดจะเอาไว้เป็นแนวทาง แคปหน้าจอยังไงก็กราบขอบคุณช.เชษฐ์ชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เดินทางก็ตลอดปลอดภัยคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ